คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด 1 มิถุนายน 64 มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากสำนักหนุ่มขอนแก่นเป็นข้อมูลบนล่าง แล้วก็สำนักกูยเซราะกราวเป็น2ตัวล่าง แล้วก็ @ส.เมืองชัยเป็นข้อมูลล่างอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็เป็นสำนักวิ่งหาความสำเร็จครับก็เป็นข้อมูลชุดล่างชุดบนเลยนะครับเรามาดูสำนักแรกกันก่อนเลยครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของ @ส.เมืองชัย 1/6/2564 2 ตัวระยะสั้นวัดดวง @ส.เมืองชัยให้เลขวิ่งเลข 7 เลข 0 ชุดเด่น2ตัวให้ 70 ครับชุดรอง 07 72 73 80 82 83 ครับ ขอบคุณข้อมูลจาก @ส.เมืองชัยครับ ข้อมูลต่อมาครับก็เป็นสำนักของ กูยเซราะกราว 1 มิถุนายน 64 ก็ให้เลขวิ่งล่างรัฐบาลไทยเลข 4 เป็นเลขเด่นครับชุด 2 ตัว 5 4 3 4 9 4 และกันเบิ้ลที่ 44 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลกูยเซราะกราวครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักวิ่งหาความสำเร็จครับก็ให้ข้อมูลบนข้อมูลล่างมาครับงวดที่ผ่านมา 16 พฤษภาคม 2564 ข้อมูล 2 ตัวบนครับ 79 ก็วิ่งเข้าไปที่ท้าย 2 ตัวรางวัลที่ 1 ที่ 79 ครับขวามือของท่านผู้ชมครับงวด 1 มิถุนายน 64 วิ่งหาความสำเร็จให้ข้อมูลบนชุด 3 ตัว 3 3 8 ชุด 2 ตัว 38 ข้อมูลล่างให้ชุด 2 ตัว 5 7 5 9 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของหนุ่มขอนแก่นก็ให้ข้อมูลชุด 2 ตัวบนล่างมาครับชุด 2 ตัวบน 93 83 95 85 96 86 76 78 ข้อมูลล่างชุด 2 ตัว 30 35 50 57 90 34 70 36 ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลหนุ่มขอนแก่นครับและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ 1 มิถุนายน 64 ทุกท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ